ถ้าเราอยากจะสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า พี่น้องต้องฟังพระธรรมวันนี้ให้จบครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 8
วิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 8
วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้า และให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์ คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น ความสุขมีแก่ผู้ที่อ่าน และแก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระวจนะ แล้วประพฤติตามสิ่งต่างๆที่เขียนไว้ในนั้น เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ด ที่อยู่ในแคว้นเอเชีย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพระคุณและสันติสุข จากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ และผู้ที่จะเสด็จมา และจากพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์ และจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตาย และเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลก พระองค์ทรงรักเรา ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเรา ด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักร และเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ ขอพระเกียรติและอานุภาพ จงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน นี่แน่ พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆ และในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์ แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์ และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์ จะเป็นไปอย่างนั้น อาเมน พระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ ผู้ที่จะเสด็จมา และผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา
พี่น้องครับคริสเตียนส่วนใหญ่จะรู้สึกร่วมกันนะครับ ว่าพระธรรมวิวรณ์เป็นอะไรที่เข้าใจได้ยาก ผมอยากเสนอนะครับว่าถ้าเราต้องการเข้าใจพระธรรมวิวรณ์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดครับเราต้องตอบคำถามที่ว่า พระธรรมวิวรณ์บทที่1ถึงบทที่3เนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไร กับบทที่4ถึงบทที่22พี่น้องครับพูดง่ายๆคือจดหมายฝากทั้ง7เกี่ยวข้องกับนิมิตและคำพยากรณ์ต่างๆที่ตามมายังไง ต้องตอบให้ได้ก่อน พี่น้องครับวิวรณ์ถูกเขียนขึ้น ภายใต้สภาพการ ปัญหาและความลำบากจริงๆของคริสเตียนนะครับในสมัยนั้นวิวรณ์จึงเริ่มต้น ด้วยการบอกว่าความสุขจะมีแก่ผู้ที่อ่านคำพยากรณ์นี้ นั่นก็คือความลำบากและปัญหาชีวิตกับการใช้ชีวิตอย่างสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในบทที่1ถึงบทที่3เนี่ยจะได้รับการบรรเทา โดยการอ่านและจำใส่ใจในสิ่งที่วิวรณ์บทที่4ถึงบทที่22ได้เขียนไว้ หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือพระธรรมวิวรณ์บทที่4ถึงบทที่22เนี่ย เป็นแรงจูงใจให้คริสเตียน ไม่ประนีประนอมความเชื่อ โดยการปรับทัศนคติเพื่อเราจะยืนหยัด ในทางของพระเจ้าต่อไป พี่น้องครับคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์กระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าครับ คำพยากรณ์ไม่ได้มีขึ้นเพื่อแค่ว่าเราจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ย เราจะปรับวิถีชีวิตของเราให้เข้ากับความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นยังไง พี่น้องที่รักครับวิวรณ์ จึงนำเสนอพระเยซูคริสต์ครับ เพื่อช่วยปรับทัศนคติในการดำเนินชีวิตของเรา การมองเห็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยได้ทำในอดีต จะช่วยปรับทัศนคติเพื่อเราจะยืนหยัดเดินไปในทางของพระเจ้าในปัจจุบันได้ ในข้อ 4 ถึงข้อ 5 นะครับบอกว่าพระคุณและสวัสดิภาพมาจากพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพยานที่สัตย์ซื่อเป็นคนแรกที่เป็นขึ้นจากความตายและเป็นผู้ปกครองเหนือกษัตริย์ทั้งหลายของโลก เรามาดูตอนแรกนะครับบอกว่าพระเยซูเป็นพยานที่สัตย์ซื่อคำว่าพยานเนี่ยมาจากภาษากรีก martyr ใช่ไหมครับ หรือว่าภาษาอังกฤษที่แปลว่าผู้ที่ถูกฆ่า เพราะความเชื่อ พระเยซูได้เป็นพยานที่สัตย์ซื่อของพระเจ้า และ ความสัตย์ซื่อนี้ ทำให้พระองค์ต้องตาย พระเยซูจึงเป็นผู้ที่นำร่อง ความยืนหยัดนะครับและความไม่ประนีประนอมวิถีชีวิตที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า พระธรรมตอนนี้บอกต่อใช่ไหมครับว่าพระเยซูเป็นคนแรกที่เป็นขึ้นมาจากความตาย พี่น้องครับการตัดสินใจ ที่จะใช้ชีวิตอย่างสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า อาจนำมาสู่ความตาย แต่นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เพราะถ้าความตายไม่สามารถหยุดพระเยซูได้ พระเยซูจึงเป็นคนที่สามารถนำร่องความสัตย์ซื่อและความตาย ที่ไม่สามารถทำให้เราเป็นผู้ที่สิ้นหวังได้ สุดท้ายครับ พระเยซูเป็นผู้ปกครองเหนือกษัตริย์ทั้งหลายของโลก นั่นก็คือพระเยซู ผู้เป็นพยานที่สัตย์ซื่อ และเป็นผลแรกของการเป็นขึ้นมาจากความตาย ในที่สุดแล้วครับ จะได้รับการพิสูจน์ว่าพระองค์มีอำนาจเหนือทุกอำนาจบนโลกนี้ มากไปกว่านั้นครับพระเยซูไม่ใช่เพียง ตัวอย่างชีวิตที่สัตย์ซื่อให้เราทำตามเท่านั้นนะครับ ในข้อ 5 ถึงข้อ 6 ยอห์นสรรเสริญสิ่งต่างๆที่พระเยซูได้ทำไป พระองค์ทรงรักเรา ปลดปล่อยเราจากความบาปด้วยการชำระโดยพระโลหิตและตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตเพื่อรับใช้พระเจ้า พูดง่ายๆครับก็คือ ความรอดของเราเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบ มาถึงเราโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ด้วยเหตุนี้นะครับยอห์นจึงให้พระเกียรติสิริและฤทธิ์อำนาจมีแด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวครับ พระเจ้าเท่านั้นที่สมควรได้รับเครดิต Soli Deo Gloria ใช่ไหมครับ นั่นก็คือความสัตย์ซื่อใดๆ ที่เรามีพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้เรา โดยพระคุณของพระองค์เท่านั้น โดยความเมตตาครับ ที่พระเจ้ามีต่อเรา ที่มีความสัตย์ซื่อ ที่ไม่ได้มีในตัวของเราเอง พระเจ้าเท่านั้นครับ ที่จะประทานความสัตย์ซื่อต่อพระองค์อย่างพระเยซูคริสต์ ให้กับเราได้ พี่น้องครับ ในทุกยุคทุกสมัยทุกสถานที่ คริสเตียนต้องเลือกครับ ว่าเราจะสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าหรือไม่ สำหรับเราส่วนใหญ่ครับ การตัดสินใจนี้คงไม่ถึงแก่ชีวิต เราส่วนใหญ่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจของเรานี้เนี่ยไม่มีความหมายนะครับมีครับพี่น้อง เราคงไม่ต้องเลือกระหว่างจักรพรรดิโรม นะครับ กับความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า แต่เราอาจจะต้องเลือก ระหว่างพระเจ้ากับเงิน เช่น การที่เราต้องเลือกถวายสิบลด อาจจะเป็นการเลือก ระหว่างพระเจ้ากับเงิน การตัดสินใจที่จะทำงานในวันอาทิตย์ หรือการเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าเราทำงานแค่6วันแต่พระเจ้าดูแลเราทั้ง7หรือว่าเราจะให้เงินเป็นผู้ดูแลเราทั้ง7วัน พี่น้องครับขอพระเจ้าให้ประทานความสัตย์ซื่อกับเรา และช่วยให้เรายืนหยัดในพระองค์ พี่น้องครับ หรือว่าที่ทำงานของเราหัวหน้าของเราเนี่ยต้องการให้เราทำบางสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม เช่นโกงบัญชี โกหกลูกค้า ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงครับ ขอพระเจ้าประทานความสัตย์ซื่อครับ และช่วยให้เรายืนหยัดในพระองค์ เราอาจจะต้องเลือกครับ ระหว่างการใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง หรือการใช้ชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่น เราอาจจะต้องตัดสินใจระหว่างการมองข้ามผู้อ่อนแอ หรือว่าผู้ที่ถูกเอาเปรียบผู้ที่ถูกรังแก หรือว่าการดูแลหญิงม่ายและเด็กกำพร้าของสังคม เราจะต้องตัดสินใจครับ ว่าเราจะหวง สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราไว้ หรือเราจะแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้ด้วยความใจกว้างให้เป็นพรต่อผู้อื่น พี่น้องที่รักครับ ขอพระเจ้าประทานความสัตย์ซื่อ และช่วยให้เรา ยืนหยัด ในพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ สำหรับพระธรรม วิวรณ์ ที่ช่วยให้เราเห็น ถึงความจริงหลายอย่างเกี่ยวกับการที่พระองค์ได้ต้องการให้เรายืนหยัด และก็สัตย์ซื่อต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่ความสัตย์ซื่อต่อพระองค์นั้นเป็นของประทานที่พระองค์ทรงให้กับเรา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้พระเจ้าค่ะเราขอพระองค์ทรงประทานสิ่งนี้ให้กับเราเพื่อเราจะยืนหยัดและสัตย์ซื่อในพระองค์ต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ CGN ไทยเป็นสื่อที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้ง YouTube Facebook ของ CGN ไทยและสามารถแสดงความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะครับและที่สำคัญครับอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อและถ้าเป็นภาระใจของพี่น้องนะครับถวายทรัพย์เพื่อจะช่วย CGN ไทยให้สามารถที่จะมีสื่อดีๆออกมาเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ